โพส <laughs> เอาก็ไปข้างคืนนั่นแม่เนาะถ่ายตั้งแต่เมีย เห็นเมียผู้งามก็ได้ จับกล้องกันกล้องหลุดมือได้ไหม จับกล้องบ่เป็น จับกล้องไม่ย่านแต่มันเกิด กล้องหลุดมือได้ไหม ตกเปะได้ไหม <laughs> อยากให้แฟนคลับเห็นพ่อใหญ่จับกล้อง เอามาหาข่อยแล้วบ่ We are very naughty last night. We go in Soi Bangla last night. We very naughty. We come home 3 o'clock last night. And now I'm sicky Becky. It hurt my throat. I sick. You hear my voice? Like a dog. <laughs>
You 6 or 7?
6 and 7 together. <laughs> What we doing here?
Eat.
Eat. Eat important more than anything. Yeah. <laughs> Right? <laughs>
One thing more important.
Eating, yeah. <laughs> We are love eating. <laughs> Eating, drinking, talking, spend money. We love it. <laughs>
I think raining's coming.
Good. No, really black. Sky really black. Oh, I wear sunglasses. I don't know.
Yeah, I might. Seafood salad, huh?
Ooh, seafood salad. What is it?
Corn.
ขอบคุณค่ะ อันนี้กระผัดเปรี้ยวหวานนะเกณฑ์
Thank you.
ผัดเปรี้ยวหวาน ซีฟู้ดสลัด
Thank you, though.
กินแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ สั่งมาเยอะกินไม่หมดนะคะ เสียดาย มีแฟนคลับว่า โอ้ยจะสั่งมาหน่อยแถร่ำรวย มีเงินทองกระดอกกระแดสั่งมาหน่อยแถข่อยว่ามีเงินข่อยสั่งมาหลายกว่าเจ้าอีกนะสั่นนะแล้วแต่เธออยู่ว่าพร้อมแผ่ม not my พร้อมแผ่ม เห็นบ่พี่น้อง สั่งมาซ้ำนี่เฮาบ่อิ่มเฮาก็สั่งต่อนะจ๊ะเนาะ อย่าไปหยัดหนาใหญ่ใจโตเด้อจ้ะเด้อ เห็นสร้างขี่ขี่น้ำสร้างเนาะจ้ะเนาะ มันบ่ดี เฮาสั่งมาถ้าพอเฮาพอกินเนาะจ้ะเนาะ นี่เขาเรียกว่าการใช้เงินที่ถูกต้อง ตามกฎหมาย <laughs> ตามสไตล์ยายชมพูเห็นบ่ ทุกคนอยู่แบบพอเพียง ถึงสิมีเงินมีทองทุกคนก็อยู่แบบสบายสบาย เนาะจ้ะเนาะ มาวันนี้มากินข้าวนำกันเนาะจ้ะเนาะ ฝนตกเหรอ Raining come honey?
Think so, yeah.
Okay, are you eat? Show แฟนคลับที่เที่ยวแฟนคลับ good or not good?
Good.
Curried prawn.
โอเค
Patty.
อือฮึ ไปเราได้ป่ะนี่ ฝนตก พี่ตั้งหัวสมัครแล้ว ตั้งกล้องว่าได้ดอกฝนตก ย่านฝนลงกล้องข่อยไหมจ้า พ้อกันใหม่คลิปกิน โอ้ย พ้อกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะเนาะ ไปแล้วนะ